สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ความรักนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ใบที่1 9ดาบนะคะ คนเกิดวันจันทร์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ9ดาบความดันไมเกรนสายตานะคะนะรวมถึงนะคะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเครียดนะคะ มีปัญหามีหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเข้ามานะคะ ให้ต้องคิดให้ต้องว้าวุ่นใจนะคะ ใครบางคนนะคะ อยู่ในสภาวะที่นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะคะ ช่วงนี้รวมถึงใครบางคนกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่หรือเปล่านะคะนะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ราชินีเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินแบงก์ธนาคารนะคะนะการทำบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะ หรือโชคลาภลอยก็ได้ด้วยนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะนะเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ กับหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ มีไว้ให้เราแก้ไขนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้เราถอยหนีนะคะนะ อัศวินไม้เท้านะคะ ต้องกระตือรือร้นให้มากขึ้นนะคะนะเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ เพิ่มศักยภาพที่ดีให้กับตนเอง เปิดมุมมองใหม่นะคะ เปิดโลกทัศน์ใหม่ที่ดีขึ้นให้กับตนเองนะคะนะแล้วจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเจ็ดเหรียญนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการเงิน การลงทุนนะคะนะการขยับขยายกิจการ การต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือใครที่กำลังมองในเรื่องของอยากจะได้ในเรื่องของรถยานพาหนะนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ต้องดูในเรื่องของการเงินเม็ดเงินด้วยนะคะ10ดาบนะคะนะเรียกว่ามักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดนะคะนะ10ดาบขึ้นมานะคะ มีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ รวมถึง10ดาบตกตำแหน่งที่อยู่ที่อาศัยนะคะตำแหน่งที่ทำงานนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เหนื่อยกับงานเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในสภาวะที่อาจจะกำลังคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะนะการงานก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะนะในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆ ข้อมูลต่างๆนะคะนะเดี๋ยวมันจะเกิดการงานเข้าได้นะคะ Judgment นะคะนะก็เรียกว่า Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ รวมถึงใครที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ Judgment ขึ้นมานะคะ เรียกว่าคุณมีดวงของการรอดพ้นนะคะ จากปัญหาจากอุปสรรคจากสิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีในเรื่องของคดีความอยู่นะคะ ก็เรียกว่าถ้าคุณไม่ผิดนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณทำผิดนะคะ ก็เรียกว่าทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ คิงดาบนะคะนะเรียกว่าใครบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับผู้บังคับบัญชาทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะในเดือนนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจกันเลยทีเดียวนะคะห้าไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะนะรวมถึงภายในสภาวะจิตใจเรียกว่าค่อนข้างจะสับสนนะคะว้าวุ่นใจนะคะ เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะคะ เก้าถ้วยนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่าใครที่มีงานประจำอยู่นะคะ ช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่ การงานมันค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวายนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนระบบงานการปรับเปลี่ยนแผนงานสิ่งต่างๆนะคะนะที่อาจจะสร้างสภาวะความเครียดให้กับตัวเรานะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการกดดันนะคะ กับตัวเรานั่นเองนะคะ เรียกว่าเราต้องลุกขึ้นมานะคะ สร้างศักยภาพที่ดีให้กับตนเองนะคะ สร้างมุมมองใหม่ให้กับตัวเองนะคะนะเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้มันเพิ่มขึ้นให้มันมากขึ้นกว่าเก่านั่นเองนะคะรวมถึงให้รอบคอบนะคะ ในทุกอย่างนะคะ ให้มากขึ้นด้วยนะคะนะเพราะว่าบางครั้งนะคะ เราอยู่ในสภาวะที่แบบ ละลืมนะคะนะกับบางอย่างนะคะ หรือเราอาจจะใจดีมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ หน้าที่การงานนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เราก็ต้องตัดสินใจให้ขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจไม่ขาดไม่เด็ดขาดนะคะ ปัญหาคาราคาซังสิ่งต่างๆนะคะ มันก็จะยังอีรุงตุงนางอยู่นั่นเองนะคะ ใครที่ประกอบกิจการเป็นของตัวเองนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะนะแล้วหน้าที่การงานสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราตั้งใจหวังนะคะ และรอคอยมันจึงจะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะนะรวมถึงใครบางคนมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะนะเดินทางไปทำบุญ เดินทางไปแก้บนนะคะ เดินทางไปไหว้พระเดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ เดินทางไปงานอวมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสภาวะที่มันเครียดนะคะนะมันอึดอัดใจไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าอย่างน้อยๆนะคะ ให้มีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ การไหว้พระนะคะนะการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของปาฏิหาริย์แล้วก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะนะแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้ตัวเรานะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะพร้อมที่จะพุ่งชนนะคะ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะนะแล้วเรียกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะเพราะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะนะใจใหญ่ใจกว้างใช้เงินเก่งนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะนะบางครั้งเราก็ต้องพินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนนะคะนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะนะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมองในเรื่องของรายได้นะคะการเงินการลงทุนนะคะถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะลงทุนนะคะหมอฟ้ามองว่าเราควรจะรอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรานะคะยังไม่ใช่เวลาของเราก็ได้นะคะให้เราศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆในสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนหรือว่ากำลังจะต่อเติมดีกว่านะคะนะว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนนะคะ เพราะว่า7เหรียญนะคะช่วงนี้ใครบางคนนะคะอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะการต่อเติมกิจการร้านค้านะคะซึ่งการเงินมันอาจจะตึงมือได้นะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่างมันประเดประดังเข้ามานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น ค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะค่างวดรถค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้เก่าหนี้ใหม่นะคะเรียกว่าอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่า ความรักมีบ้างนะคะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันระหองระแหงกันนะคะนะแต่ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะคนที่มีคู่นะคะนะเรียกว่าอยู่ในสภาวะรักๆเลิกๆนะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะอาจจะด้วยสภาวะหน้าที่นะคะหรือความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีร่วมกันนั่นเองนะคะมันเลยทำให้ยังเป็นความรักที่คาราคาซังอยู่นะคะแต่ใครที่นอกใจนะคะคู่ของคนรักอยู่นะคะก็เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะคะนะกลับตัวกลับใจใหม่ยังไม่สายเกินแก้นะคะนะ รวมถึงนะคะถ้า เป็นคนโสดนะคนโสดโดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่า ช่วงนี้นะคะมีคนเข้ามาจีบมาพูดมาคุยเหมือนกันนะคะแต่ตูดูเหมือนว่าตัวเราอะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วนั่นเองนะคะทำให้กลัวปัญหาซ้ำๆกลัวปัญหาเดิมๆนะคะกลัวเรื่องราวเก่าๆมันจะย้อนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีคนดีๆเข้ามานะคะก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะรวมถึงตัวเราเองต้องพร้อมที่จะเปิดใจนะคะยอมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะนะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตนเองนะคะแล้วเราจึงจะมีความรักดีๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้พูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะนะปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นจะดีกว่านะคะนะเพราะเรียกว่าทะเลาะกันไปบางครั้งมันก็เสียเวลานะคะนะทะเลาะกันแล้วมันไม่เลิกนะมันยังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่เราหันมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะนะยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันให้มากขึ้นหมอฟ้าเชื่อว่ามันจะกลับมาเป็นความรักที่ดีใหม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนหลับๆตื่นๆนอนฝันร้าย นอนฝันไม่ดีนะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะนะ หรือใครบางคนมักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนสายตาปวดหลังปวดกระดูกสันหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะนะกล้ามเนื้ออักเสบน่องหน้าแข้งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า ใครบางคนนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดสินบนอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมไปแก้บนนะคะ ลองนึกให้ดีว่าเราไปบนบานอะไรไว้ที่ไหนบ้างนะคะนะ แล้วก็ไปแก้บนเสียนะคะนะ รวมถึงนะคะให้มีในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะนะ การทำบุญกับมูลนิธินะคะ สภากาชาดไทยนะคะนะ หรืออาจจะทำบุญโดยการที่แบบ ทำบุญกับโลงศพนะคะนะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้นะคะ กับคนด้อยโอกาสกว่านะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมันมีนะคะนะ แต่บางครั้งเราอย่าไปโฟกัสในเรื่องของโชคลาภมากจนเกินไปนะคะนะ เราอย่าไปรอคอยในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เรียกว่าให้เราเชื่อมั่นในลำแข้งลำขาของตัวเราเองจะดีกว่านะคะนะ เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของคนเกิดวันจันทร์น่ะ จะมาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถ เรียกว่าถ้าเสียเหงื่อแล้วมันถึงจะได้ตังค์น่ะ แต่คนเกิดดวงคนเกิดวันจันทร์นะ มันมักจะมีในเรื่องของปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะนะ เพราะว่ามีไพ่ Judgment นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะ ตัวเลขที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคะนะ ก็จะมีเลข0นะคะ มีเลข0มีเลข6มีเลข7นะคะ แล้วก็เลข1นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของตัวเลขจากทะเบียนรถก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่จะให้โชคนะ ผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้นะคะนะ รวมถึงอย่าลืมนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ ใครที่มีในเรื่องของการติดสินบนอยู่นะคะ อย่าลืมไปแก้บนนะคะ เพราะดูเหมือนว่าเขากำลังติดตามแล้วก็ทวงถามตัวท่านอยู่นะคะนะ เรียกว่าให้ไปแก้บนเสียนะคะนะ แล้วก็ควรจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ การไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ